โอ้ยคนเยอะจังเลย ก็สวัสดีมากนะครับ อยู่กับผมเช่นเคย IHereChay story ถามว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน อยู่ในป่าเหรอ ป่าฮะหันไปดูข้างหลัง เราอยู่กันที่ริมแม่น้ำสแกกัง ใช่ไหม ใช่สิ เอ๊ะใช่ไหมวะ ง่ายๆเลย เราอยู่ที่ร้านประยกหมูกระทะ จังหวัดอุทัยธานี หลังจากที่เราเที่ยวตอกลงยามา มันยังไม่สุดครับ จังหวัดผมอะมีเยอะ ถ่ายในจังหวัดแล้วครับ ต่อไปเนี้ย <laughs> น้ำมันแพง อียี่สิบสี่สิบสี่บาทแล้ว คุณทำไปได้ยังไง ผมถามคุณหน่อยว่าคุณทำไปได้ยังไงที่แบบพูดแล้วแบบ อืมก็ดีมั้ง มากินหมูกระทะวันนี้ ถามว่าทำไมเปิดคลิปตรงนี้ หันไปดูข้างหลัง ข้างๆ คุณเอ๋ย คุณเอ๋ย คนเยอะจัดเนี่ยเกรงใจเขา เขาคิดว่าเด็กบ้านเนี่ยไปทำอะไร มาถ่ายอะไรเอะอะโวยวาย เปิดตรงนี้แล้วเกรงใจคน ตามผมมา เป็นปัญหาแล้ว ที่เต็ม โทรมาหาเขาแล้วเราร้านเปิดไหม ร้านเปิดค่ะ ถามคนเยอะไหม เยอะค่ะ ผมบอกเออยินดีด้วยนะครับ ไม่ได้จองที่ไว้ เดี๋ยว แผนสอง ไปหาอะไรกินในจังหวัดก่อน เดี๋ยวไว้มาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาวันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อน นี่นะ โต๊ะเต็ม เดี๋ยวมาใหม่ อีกแป๊บ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โต๊ะเต็มคนดู เดี๋ยวมาใหม่ อีกแป๊บ ไปหาอะไรกินในจังหวัดก่อน อีกหนึ่งเสน่ห์ของจังหวัดอุทัยนะฮะ ซาลาเปาขนมจีบสีอุทัย
สวัสดีครับ ครับ
ขออนุญาตถ่ายครับ นี่ซาลาเปาบ้านผมเอง รสเล่ มีอะไรมั่งลุง
<laughs> ก็มีวันนี้มี
ไส้หวานเลยครับ
มีไส้หวานมีหน่อไม้นะมีหมูสับ
เอาไส้หวานหนึ่ง แล้วก็หมูสับสอง
อ่า
ขนมจีบไข่อะไรเนี่ย
หมูจีบก็สิบแปดอันยี่สิบ
เอาสิบแปดซาลาเปาขนมจีบสีอุทัย เป็นของกินก็ถูกปาก เป็นของฝากก็ถูกใจ กี่บาทครับลุง ขนมจีบเลย
จีบก็จีบยี่สิบใช่ไหม
ครับ
คิดแค่สี่สิบบาทจ้ะ
โอ้ขอบคุณครับ
สะอาดถูกหลักอนามัย
นี่
อร่อยลิ้มชิมรสกันได้ จากซาลาเปา ขนมจีบศรีอุทัย เจ้าเก่า ขาประจำนำความอร่อยมาถึงบ้านท่านแล้ว
แน่ ขอบคุณครับลุง
เชิญครับเชิญเชิญอร่อย
อยู่ในรถตัวเอง คนดูอย่าลืมใส่แมสดูนะ <laughs> พูดไปเรื่อยจริงๆไอ้ชาย เออ มันร้อนเลย มันออกเหนียวหน่อยนะปลาเนี่ย ยัง ยังไม่ขายอีก <laughs> ละลาย เด้อ รีวิวบนรถเขาเรียกว่ารีวิวแบบเสี่ยงตาย อย่าไปหาทำนะฮะยูทูบเบอร์ช่องอื่น อันตรายฮะ มีไอ้บ้าเนี่ยทำอยู่คนเดียว มองซ้ายมองขวา เออผมจะแบบรีวิวแบบสุดยอดให้ดู ไส้นี่อ่ะ อ่ะ ดีขึ้นเยอะเลย จะเป็นลมแล้วตอนแรกอ่ะ ทำไมได้ซาลาเปาเนี่ยนะ ชื่นใจดีว่ะเขาใส่พิมพ์เศษไหมเนี่ย พูดไปเรื่อยจริงรีวิวบ้าบอ กินแป้งก่อน อืม เอ๊ะ ผมชื่อสามดีกว่า เหมือนเดิม เหมือนเดิมฮะ ของอร่อยอ่ะต้องใส่กระเจียวเทียมเฮ้ยกระเทียมเจียว เล่นซ้ำซ้ำมุกสั่งลงยาแก้ว สองลูกเลย หอมอ่ะหอมกระเจียวผมหยิบว่า ดูดิ แล้วกรึบ รสชาติอาจสำหรับผมนะรสชาติอาจจะยังไม่ว้าวแต่คืออร่อยกินได้ แต่อย่าไปเทียบขนมจีบเซเว่นเซเว่นอะไรเงี้ยช่างมัน อันนี้ลูกสิบแปดลูกยี่สิบคุณเอ้ยถูกขนาดไหน นี่ คุณเอ้ย ทางตรงไม่ต้องอ้อม หาที่ทำร้านนี้ร้อนนะ ดีจริง มีความสุขอยู่แล้ว เที่ยวยังว่าตัวเองอะ แต่ช่วงนี้เศรษฐกิจแบบ ไม่ค่อยดีเนาะ น้ำมันก็แพง เที่ยวใกล้บ้านมาก่อน เรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ ภายในจังหวัดของตัวเอง ผมอาจจะไม่ได้ดังอะไรมากมายหรอกแต่ผมแบบชอบชอบแบบ present จังหวัดตัวเองมาก เดี๋ยวไปหากาแฟกินในเมืองก่อนเดี๋ยวมาเจอกันปะยก หลังจากรอคิวร้านประยก First impression แรกครับสำหรับร้านนี้ จี พี เอส บอกทางมั่วเปิดประตูร้านเข้าไม่ได้ พูดดันไป เลื่อนมั่งดันมั่งคอยดึง คนมานะ ดึง โคตรอายเลยกู แล้วกลับกันมาอีกครั้งที่ประยกหมูกระทะ ขอแก้ข่าวนะฮะ พูดผิดริมแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำสแกกลางอยู่ทางนู้น เราเก็บโต๊ะแป๊บ อันนี้ก็รอของสั่งชุดหมูไว้กับชุดทะเล ชุดทะเลก็มีนี่ หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งอะ น้ำแข็งร้านนี้ก็เป็นน้ำแข็งหลอดนะ น้ำแข็งหลอด อยู่ในหลอดเลยเอาหลอดแช่ไว้น้ำแข็งด้วย แล้วแล้วไม่ใช่น้ำแข็งหลอดตรงไหนอะ สั่งเป็นชุดร้อยหกสิบบาทมาชุดหมู ชุดหมูร้อยหกสิบก็จะมีเนี่ยอ่ะมีหมูสามชั้นมีหมูหมักมาแล้วคุณเอ้ยหมักใส่ไข่มาด้วย แล้วก็สั่ง สั่งเป็นทะเลมาเพิ่มจานละร้อย จานละร้อย ลิ้นเป็นอะไร ลองก่อน ว้าว หวานเจี๊ยบ เลย หวานเจี๊ยบ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม สีเหมือนไม่เผ็ดนะ ไม่เผ็ด เผ็ด น้ำจิ้มแซ่บ แซ่บอยู่แซ่บอยู่แซ่บอยู่แปลว่าแซ่บอะ <laughs> ไม่ใช่ไม่อร่อยนะ เอาแจกของก่อน เยอะ หมูนุ่มเลย น้ำซุปอีกรอบนึงน้ำจิ้มน้ำจิ้มดีมากเหมือนแบบ กัดไปเจองาเจอถั่วแบบอืมแบบอืม แบบ มันแบบ อืมมันแบบแบบแบบ อร่อย หมูนุ่มน้ำจิ้มน้ำจิ้มดี ดูดิ เคยเห็นสีอย่างนี้ป่ะน้ำจิ้มอ่ะโอ้ หรือว่าไอ้นี่ เปียลาวาไข่เค็ม ไฟแรงมาก ช็อตเสี่ยงตายเลย ชุดสองชุดสองหมายเปิดหรือเปล่าวะน่า
แล้ว
หมูต่ำชั้นนะ คนดู คนดู หมูอะไรมันที่สุด สามชั้นหรือเปล่าสันคอหรือเปล่า หมูเอากัน โทษโทษโทษไปโผล่ทางนั้นได้ไงวะ อืมเออ แจมนะชีพยังไงก่อน ให้ยูทูบเบอร์เนาะ ชีพยังไงอะลูก ชีพไม่ได้เหรอ วิทดิวิทวิทแน่ บางคนงงวิทอะไรวิทวะ วิทอะคือการเอาขึ้นเงี้ยแบบวิทน้ำวิทน้ำอย่างเงี้ยนี่ แต่ถ้าวิทไฮเปอร์ก็ต้องเป็นวิทหลายหลายใจ ออกมาคืนนี้ฉันไม่ได้ต้องการมาเที่ยว
ไม่โฟกัส
หมูกระทะอร่อยมาก นี่หมูกระทะเช้า แต่มันหมูกระทะไม่เหมาะกับการกินเช้านะ <laughs> ร้อน เรียบร้อยฮะ ร้านใบยกหมูกระทะ หมูกระทะเช้า หมูกระทะ ไม่ควรกินเช้า แต่อร่อยเลยมากิน ฝากด้วยครับช่อง IHereChay story อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แชร์ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ มาที่ว่าเร็วก็ยังต้องแพ้รา เพราะว่าลาไปก่อน